หนูอยากกินซาชิราเมนกุ้งทอด
อะไรนะ
อยากกินซาชิราเมนกุ้งทอด
อันไหน
อันนี้
ได้อ่ะอันไหนชื่อคือไง ราเมง
ทาโกยากิน่าสงสาร อยากให้สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย
ต้องยังไง
มาได้
เหมือน
เอา
เอาทาโกยากิหรืออะไรเมื่อกี้
ทาโกยากิ
ใช่ปะ
ใช่ พ่อเอาเป๊ปซี่ ก็มีไดฟูกุสตรอเบอรี่ครีมลาวาด้วย
ไหน
นี่
พอยัง
ตอนตอนหนูมากินข้าวที่ ที่ก่อนที่โรบินสันมาวันเนี้ย หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนเนี้ยหนูก็หันมาคิดว่า เราอะนั่งกินข้าวดีๆกันอยู่ที่นี่ และยายอะก็นั่งกินข้าว ข้าวแบบบ้านๆอยู่ที่บ้าน
เข้าบ้านๆเหรอ
ใช่แบบอยู่ที่บ้านแล้วหนูก็อยากเอายายมาด้วยมันก็เสียใจที่ยายไม่ได้มา
แล้ว แล้วหนูชวนยายยังอ่ะ
ตอนแรกยายบอกว่ายังไม่ไป
เดี๋ยวก็ซื้อของไปฝากยาย
หรือนี่ ไข่หงส์ ไม่ได้บูลลี่นะไม่ได้บูลลี่นะ
บูลลี่ยายเหรอ
ไม่ได้บูลลี่ นี่อันนี้พ่อกินประจำ
ข้าวต้องมาแซลมอนเหรอ
ใช่ แต่พ่อกินมันมีไข่ด้วยล่ะ คุณพ่อกินอันนี้นะ ข้าวหน้าแซลมอน เอาไหม
ข้าวหน้าแซลมอน กุ้งอาราบิอาราบิกดองซีอิ๊ว
นะน่าอร่อย
ปลาเหนือครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่เนี่ย แก้วเดียวใช่ไหม นี่อะไรครับ
แม่มีน้ำอะไรมาชามะนาวใช่ปะ
อืม
จะใส่
แก้วชามะนาว
เป็นลิปตันนะแม่
เออ
ไหนวะ เย็นเย็น ตันไม่มี
ชามะนาวไม่มีหรอ
มีส้มยูสุ น้ำน้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งมะนาวน้ำเก๊กฮวย
เอาน้ำผึ้งมะนาว
นะ หมดตั้งแต่ไป ไม่ได้ร้องไห้เพราะอะไรนะเพราะผิดว่าตอนนี้ก็ตาย เพราะมันดังมาก ยังอยากกินมะนาวมันจะเพียงไหมอยากกินมะนาวเพียง ทำเป็นสมุนไพร กินแล้วปลอดภัย
เอาหาไม่เจออีก เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก ไม่เคยผิดหวัง
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
อะไรครับ ต้องปิ้งหรือมั้ง
อร่อยของเราอะที่โรงแรมไม่ไปเลยอะ
อร่อยปะ
แล้วขนมครกเลยอ่ะทำไม ไม่ได้ราเมงแม่ก็ยังไม่ได้ข้าวราเมงว่ากินจะมาดูกันว่าใครจะได้กินก่อน ได้หนูกินหมดเลยหนูกินจุไปแล้ว
นี่ยังคิดไม่จุอีกเหรอ อื
เลิกทานแล้วแหละ
ม ทำไมลูก
ระหว่าง
เพราะว่า
โทรศัพท์แม่ช้าไปคนเดียวมั้ง
ลืมเอาลงมา
หน้าตาแม่ดูไม่เต็มใจเลย
ไม่เป็นใจเรื่อง
ที่จะให้น้ำ
กินอะไร
คือไม่ใช่ไม่กินไข่แดง ไปนอนเลยแม่หลุมดำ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 
อ่ะ
เพราะหนูมีแค่หนึ่งที่หนูจะเล่าให้พ่อฟัง โกหกน้ำตายตกนรกเพราะโกหกหนู ชาวนาว่าลามี อืมกินดีๆได้ไหม อยากขึ้นมาคุกเลยเหรอ
อืม
สั่งมาแล้ว
กลับบ้านไปหนู ท้องแน่เลย
กินไข่ดิบ
ไม่มีวิธี
ก็ของหนูได้ยังอ่ะ
คลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่า
เคยเห็นแค่กินอยู่ แค่อยากจะเอา แค่จะเอาแป้ง
แล้วทำไงต่อ
ตักได้เลย
แบบลวก
ก็เอาก็เอาจุ่มลงไป ก็เอาขึ้นมา
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยมากไหม อาปุย อร่อยเวอร์เวอร์เลยไหม กินไหม
อิ่มมากเลย
กลับยัง
โอ้ยหนูกินเยอะที่สุดในวันแล้ว
กินกินไม่ได้แล้วดิ
วันนี้ที่หนูกินเยอะมาก
กลับยัง
ก็แตกต่าง
ไปคิด
สำหรับคลิปนี้พี่เราไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ชอบด้วยนะครับเอาให้ถึงล้านหนึ่งเลยเลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย